อะไรเนี่ย เฮ้ย
สนใจกูหน่อย
โอ้ my god ไอ้อันนั้นเข้าไปเหรอ
เอ้ยเปิดประตูเจอแล้ว
อ๋อ ไอ้ไหน ล้างผีไอ้ไหนล้างผีระวัง
อ๋อเฮ้ยยังไม่ได้เก็บปืนเลย
ข้างบนไหนข้างบน อยากรู้ว่าร่างผีมันอยู่ไหน
ไม่หรอ เฮ้ยร่างผีมันหมดแล้ว
145
วิ่งไปละ
145ในวันนั้นอะ
เออ เปลี่ยน
อะไรวะ มีคนมามีคนมาไอ้ไหนไอ้ไหนต้องไปแล้วไอ้ไหน
อืม
ขึ้นมา
And every here นี่ไง
สวยไหนสวย
เอ้า ตายหมด
เชื่อไอ้หูฟัง HyperX Earbud ที่มึง burn ให้กูนี่มันแจ่มจริงเลยว่ะเพื่อน
แน่นอน
โอ้ shit
เอ้า
หูฟังกูไม่สามารถรับเสียงได้ไกลขนาดนั้นไหนไหน
เฮ้ยมีอันตีมีตี
นะกูจะไม่ให้มันพักนะ
โม อ๋อ โอเคโม
หนึ่งก็มาสามได้กดหนึ่งก็เจอสามได้สวัสดีธาราทิพย์ครับ มีคนมาไหน ก็แต่งนี่
นี่ไม่จะตายแล้ว เฮ้ยโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะโดน34เฮ้ยยังไงใช้ wingman
อยู่ไหนวะ
มันน็อกเหรอ
ใช่
ไหนวะ เฮ้ยคราวนี้
ในตอนน
เฮ้ยีลืมไป
้
เลยไหน เฮ้ย
ลืมไปเลยที่สุดเลย
เฮ้ยไอ้ไหนมังกรร้องว่ะตามหลักสัญชาตญาณในบทที่37ตำราที่4หน้าขีด2คนอยู่ตรงเขา ตรงนี้
เชี่ย
เชี่ย
อันนี้กูอ่านตำราบลัดฮาวที่มึงเคยส่งมาให้กูวันหนึ่งวันนั้นอะ
พันตานะ ทีนี้เขาอัปเดตใหม่แล้วของมึงคัมภีร์รุ่นเก่า
อ้าวเหรอชิปหายอย่าลืมส่งให้ด้วยนะ
เออ มีคัมภีร์ V2 มาแล้ว ใครอยากอ่านอย่าลืมโอนมานะครับ
<laughs> คัมภีร์ เจอไอ้ไหนเจอ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ย มันเป็นร่างปลอมมันสัส สวย
ไปไหน
ไม่สไลด์มาอย่างนี้ เอ้า กูกดอันตีไม่ติดเลยเนี่ยถามจริง
ข้างบน
เดี๋ยว
เก
เฮ้ย
ินไอ้ไหนกูไม่ได้ทำอะไรเลยอะไอ้ไหนมันไม่เดือดตีท้ายนี่หว่า
อ่ะเอาไก่
เขาว่าเสีย
เอา
เกิดอะเอา
ใจ มันหลอกกันไม่ได้
ก็รู้ดีว่าคงฟื้นไปคงเท่านั้น <laughs> บีออนยัง
เฮ้ยยังไม่ได้ ปึ๊บเอาเลย
เจอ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  ข้างในไหนกดอันติปะกดอันติปะฝั่งนี้ก็ได้กดฝั่งไหนก็ได้เดี๋ยวกูไปรับ
ไม่ตีให้ กด เอ้ย
เอ้าไอ้เวนเอ้ย
หลังบ้านกดหลังบ้าน เกี่ยม
เขาติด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 เขียวเขียวปีเขาติดเขียวปี
ตด มันอัปเดตแพทวันไหนนะ
โอ้โหมันอยู่ในบ้านอ่ะ
คุยกับใครวะนะ
ไม่รู้ครับ ไหนยังไงเพื่อน โอ้โหเกิน ไอ้ไหนก็หูฟังไอโฟนมันกอดว่ะหรือจริงๆแล้วมันเป็นตำราของเราวะไอ้ไหน
ตามือ เชี่ยตำราหูฟังว่ะ
ไอ้เชี่ยงั้นชื่อคลิปนี้ถ้าเกิดสมมติกูตัดจะบอกว่าตำราหูฟัง
แยก
EP 1เนี่ยเหรอ
หูฟัง
FC ครับยิงไม่ทันเลย <laughs> MVP for you นะ เอาวะโอ้ยไอ้ไหนลิลิกส์มาตี้เราว่ะเกิ
นี
น่ ลิลิกส์อ่ะ Hi Hi mom Hi mom Hi mom <laughs> ตายแล้วนั้นยัง หรือเปล่า
เอ้า หนึ่งนัดเอ้ย
เอาว่าหนึ่งนัดว่า
เกินไอ้ไหนโหดเกินพี่ไหนโหดเกินครับ
หนึ่งนัดเท่านั้นว่ะ หนึ่งนัดหนึ่งนัดก็ไปหวันนะน้องๆอ่ะ
น้องๆเชยว่ะไปโก้ป่ะ มีระเบิดปะมีระเบิดปะ
ไม่ถึงว่าไกลไป
เจเจแมนติไป
ไปด้วย
อ๋อ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เอ้ย อ๋ออ๋อ
สองตัวเหลือตัวท้ายเหลือตัวท้ายเหลือตัวท้าย
ใช่เหรอ
เพื่อน
เฮ้ย
เอ้าอะไรวะ
พี่แม่งโหดว่ะชอบ what the fuck ผมโหดตรงไหนวะ
เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวขอปิด stream เปิดไฟแบบ
เฮ้ย ที่มันไปร่างมาร่างแบบผีสิง
ร่างหมีร่างหมีตัวเล็ก Lone wolf ว่ะหมาป่าเดียวดายว่ะไหน วิ่งหมาป่าเดียวดายว่ะ
เชี่ย
ไอหมาป่าเดียวดาย ไอ lone wolf
เฮ้ยดูด้วย
เอาว่ะเอาว่ะจู่โจม
เฮ้ย
lone wolf ว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ
เชี่ย
เอาว่ะ
เบอร์ finish ด้วยเอา
โอ้ เฮ้ยไอ้นายคนนี้คนนี้คนนี้
เออ ขอ finish ด้วยไม่มีกอไม่มีกอขอ finish เออเออเออขอ finish หน่อย
อย่ายิงเขาอย่ายิงเขาเออ เฮ้ยเอาว่ะนายมันกระซิบว่ะรักนะไอ้เหี้ย
หักคอ หักคอไก่
lone wolf ว่ะ
บัตรเท้าก่อแตก
มาดาวล้ม
สวยไหน
สวย
แต่มันต้องชุบอ่ะมันน่าจะชุบได้
มาเดชุกกันมาเดชุกกันมาเด
มันไม่มีทางได้ชุบหรอก
ชุกกันมาเดชุกกันมาเดอ่ะ
ได้รู้อ่ะได้รู้อ่ะได้รู้ก็พอ
โอ้โห ในรูปูเหรอ
เฮ้ย
ไอ้รูปูออกมาแล้วรูปูออกมาแล้วไอ้รูปูออกมาแล้วไหน เออ
โอ้โหข้างล่างข้างล่างรอรับเรา
เอาเดี๋ยวรับมันเองเดี๋ยวรับมันเองใครรอรับเดี๋ยวกูรับมันเอง
เดี๋ยวนะหากระสุนแป๊บ
โอ้ยสุดหมดว่ะ
เฮี้ยนเลยวะ กระสุนเฮี้ยนเลยวะ โอ้โหมันไม่มีเลย
เดี๋ยวรับมันเองไงนะเดี๋ยวรับมันเอง
น้ำแอร์มันหยด
เฮ้ย
ว้า
คมเกินคมเกิน
ให้มาดิให้มาดิให้
มัน
ฮ
มาดิให้มาดิ
หยดตามผ้าม่านลงมา
อสว่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เหลืออีกหนึ่งสวิตช์ วู้ฮู้
สวีท
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
ไหนหลังเข้า
โอ้โห ยิงจะตาย
หลังเข้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอของหน่อยนายอ่ะ
เราไม่มีเอ้านายขโมยเกาะส้มเราไปอ่ะเธอนึงนะ
เขาโดนฝั่งนู้นยิงอ่ะ
เฮ้ยมันมีกล่องซ่อมอีกอันนึง
นายเราจะบัฟแบตก่อน
ขอแบตหน่อยดิมีแบตปะ
มี 2ชิ้นเองอ่ะเรายังไม่ได้เก็บเลยนาย
ผมมี แบ่งได้หนึ่งเฮ้ยมัน
ขึ้นข้างบนวิธีขึ้นข้างบนอย่างชาญฉลาดเลยนายดู ให้ดู
เฮ้ย
เป็น example
ทำได้ไงวะ
ยัง แบบว่านินจานั่นจักปะ
มันไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้
เออนินจา
นี่ไง นินจาโอโย
โอ้โหพี่จังเลงอ่ะ
นินจาห น้าเขียวเลย
ผมไม่ค่อยนี่นะ
โลก้าแบรนด์คนไทยไงที่แพงๆอ่ะ
เอาไปบัฟเขาอีกโอ้โห
โคตรแบงคูก้า เฮ้ย
เฮ้ยยิงอะไรก็ได้แต่อย่ายิงหลังเข้าใจไหม
เฮ้ยหุ่นยนต์จะตายเพื่อน
โอ้
อ๋อโหมองไม่เห็นเลย แต่อีกต่างหาก
ไอ้เหี้ยอีกตี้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 
เฮ้ยกูยิงโดน
อีกตี้อีกตี้
เฮ้ย มีอันตีนะทุกคน เอ้า
อีกตี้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 
ขอปั๊มยาก่อน มี jump pad ปะมี
ตี้ชาร์จครับอีกตี้ชาร์จครับไม่มีไม่มี
jump pad ปะ อย่าให้มันชาร์จนะมี
เฮ้ยตีวิ่งมาแล้ว
jump pad ปะ
เอาเลยเอาละ
ไม่มีนะ
กูบอกว่าไม่มีเหยียดแม่มึง
นี่ โอ้โหชีวิตกูแบตเต็มเลยเจมส์ส่วนนี้
สองตี้ท้าย
ไม่รู้จักเหรอ ไม่รู้จักแบตเหรอแบตคืออะไร โอ้ชิต
นี่ครับ
ปัดเฮาจะล้มเอ
เออ
อ
นะครับ
ไหนไป
เฮ้ย จะบอกว่าในชุดทองอ่ะอ๋อไม่ใช่ เกมไม่ใช่ชุดทองก็ ตายครับ เฮ้ย
สองตัวท้าย ไม่สองก็สามอ่ะ
หมอออกเทน
เฮ้ยก็แตกหมอก็แตก
มีฮอด้วยอีกตัวนึง
โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย
สนใจกูหน่อยสนใจกูหน่อยฮอยเฮีย
โอ้ my god ไอ้นายกูหมุนตัวยิงอีกแล้วเพื่อน
โดนยิงเหรอ ว่าแล้ว
เท่เกิน
เกิ
ว่าแล้ว
ดีนะ
น
ดีนะฮอยิงคุณไม่โดนอ่ะ
กูว่าแล้วนะสุดท้ายทำไมกูถึงยิงฮอแล้วไม่ตายอ๋อกูโดนล้าดิเฮีย
เกินน้องๆอ่ะ